วันนี้เราก็มาเช็คอินกันดึกเลยนะคะ ช่วงนี้นิวมานอนโรงแรมบ่อยมากเลยค่ะ เพราะว่าเลิกงานดึกหรือไม่ก็พรุ่งนี้มีงานเช้าค่ะ วันนี้นิวมาพักอยู่ที่โรงแรม onehotel นะคะ อยู่แถวนวนคร แล้วก็ไม่ไกลจากม.ธรรมศาสตร์ (รังสิต)ด้วยนะคะ ใครที่มีธุระแถวนี้นะคะ ก็สามารถมานอนพักที่นี่ได้เลย วันนี้ห้องที่นิวพักนะคะ จะเป็นห้อง Superior ค่ะ ราคาที่ไม่รวมอาหารเช้านะคะ จะอยู่ที่ 1,200 บาท แต่ถ้าราคาที่รวมอาหารเช้านะคะ จะอยู่ประมาณ 1,500 ส่วนเรื่องราคานิวอาจจะไม่ได้เป๊ะมากนะคะ ลองโทรมาสอบถามทางโรงแรมอีกทีนึง บรรยากาศภายในห้องนะคะ ก็จะออกแนวมินิมอลโทนสีครีมสีไม้ค่ะ ขนาดห้องก็กำลังพอดีเลยนะคะ ก็มีความกว้างอยู่เหมือนกัน ไม่ได้รู้สึกว่าอึดอัดอะไรนะ ตอนแรกก่อนจะจองนะคะนิวก็ดูหลายที่มากๆเลย แต่นิวมาสะดุดกับห้องนี้ ห้องดูสะอาดตานะคะ แล้วก็กลิ่นหอมด้วย ใครนะคะที่มีธุระแถวม.ธรรมศาสตร์ (รังสิต)นะคะ หรือแถวนวนคร ที่นี่ก็ไม่ได้ไกลเลยนะคะ ห่างจากม.ธรรมศาสตร์ประมาณ 12 นาที แล้วส่วนร้านอาหารของกินหน้าโรงแรมก็เกลื่อน